มาเยอะ
I'm walking alone, the streets are empty.
แนวตรงนี้
The only thing
นี่ครับมาแล้วมาแล้ว จุดสถานที่สิลง มาแล้วครับมาแล้วนะครับโมบายไฟฟ้าก็ลงติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ไผ่ทดลองทดสอบนะครับว่า หมุนถูกทางไหมนะครับ แต่ส่วนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมามา นี่ตรงนี้แหละเอาตรงนั้นแหละลงง่ายสุดแล้ว เอาเลย สองตัวเลย เอาครับเอา โอ้ใส่ โอเคนี่ ใส่แค่ปลายท่อไอ้นั่นอยู่พอดีปลาย12 นิ้วนะ เสียบใส่เฉยๆนะไม่ต้องใส่ท่อนะ ฮะ ถึง ได้แล้ว ลองสตาร์ทดีก่อน แต่ถ้าว่าไม่ถึงค่อยเอาท่อนั้นสุดใส่เอาใกล้เนี่ย โอ้เครื่องยนต์ได้อยู่ได้อยู่เครื่องยนต์ ได้ เครื่องยนต์แรง แบตเบิดเราครบเลยบ่ เอาตัวนั้นขึ้นแล้วครับพี่น้องนะครับทีมงานผมนะครับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งช่างไผ่โม่ไว้นะครับเนี่ย ช่างไว้เมื่อรับอาชีพแล้วเบิ่งช่างไผ่สตาร์ทในเมืองครับเป็นทั้งไฟครับเป็นทั้งเครื่องยนต์นะครับช่างไฟนะครับพี่ไผ่เนาะ
อ๋อนั่นไหลมันไหม
มาดูพี่ไผ่ครับพี่ไผ่จะเป็นคนจัดการเองพี่ไผ่วะ
โอ้ยรั่ว
แล้ว แบตอยู่ไหน
อยู่ตรงช่างครับ
เอาต้องเอาแบตมาสตาร์ทอีก
ใช่
โอ้ มาดูพี่ไผ่นะครับพี่ไผ่วะจัดการให้วะเนี่ย เครื่องนี้จะ กระจายไหมรอดูนะรอดูนะ ครับรอติดตามครับผมนะครับเดี๋ยวให้พี่ไผ่ ต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับฟังนั่นนะครับ เดี๋ยวให้ลูกน้อง เคี่ยนผ่าดีๆก่อนพี่น้องมันรั่วนะครับเดี๋ยวเบิ่งพี่ไผ่ นะครับ เอาแบตเลยไหมเอาแบตเลยไหมพี่ไผ่ แบต
มันลายเขาก็มาลา มันหมด มันก็ต้องหลายมันไปหมดอยาก ก็ต้องหลายอยากคั่วมันจะแบบมันคั่วมันหมดแต่มันไป กันไปหลายนะมันก็ไม่ไป
อ๋อน้ำมันหมดไม่ได้ไล่
ได้
อ๋อ
ปั๊มอย่างเดียวกันปั๊มอย่างเดียวอย่างเดียวมันก็ไม่ไป
ไม่ติด มันต้องขันด้วยไหมพี่
ใช่มันต้องกันได้ต้องออกให้หมด
นะ เห็นไหม
เอาอยู่แบบนี้มัน
ต้องหลายจ้ะหัวมัน
ไม่โอเคมันโอ้ยไปไหนไม่รู้
กับมันขึ้นนี่มันเราก็ต้องหลายตัวนี้ก่อน เลย
ต้องขันก่อน
มันออกมากันออกมากันตัวนี้เลยมันออกไปไหม เรามากันตัวนี้มันออกไปไหมกันหน่อยจี้ตัวนี้ ความเลยโอ้ยนะมันออกมาจี้มัด
นี่คือการ step สุดท้ายคือขันหัวฉีดถ้าไม่ติดนะ <laughs> เพราะ
ต้องหลาย
ว่าน้ำมันมันไปไหมหัวฉีด นี่เดี๋ยวรอก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งปีไพ่มาเนี่ยนะครับ ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับโมบายนะครับ เหลือเครื่องยนต์มาเนี่ย พี่ไพ่เช็คความเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกับพี่ไพ่ก่อน พี่ไพ่ มันเครื่อง6 ล้อเครื่องรถยนต์เนี่ยพี่
เครื่อง
ฮะ
หกไอ้หกล้อป่ะ
6 ล้อใช่ไหมพี่ถ้าเครื่องยนต์มันเล็กกว่านี้เนาะ น่าจะ6 ล้อครับพี่น้องนะครับเบิ่งตะเกียร์ก็ใหญ่เติบเลย นะครับ
รู้จักก็ไฟโตซิ่งอ่ะ
<laughs> ดูครับ วันนี้เขาเรียกอะไรนะ อ่ะเขาเรียกอะไรนะวันนี้ช่างไฟ
ป๋าไผ่
เปลี่ยน
ไฟโตซิ่งอ่ะ
เปลี่ยนเป็นช่างยนต์วันนี้
นี่นู้มาทีนี้
อะไรพี่อะไร
ได้ไหมอ่ะ มัน นี่เกินเดี๋ยว มันไม่ได้เดี๋ยววะ
โอ้ภาพได้ภาพได้ภาพสวยภาพสวย สวยเลยนั่งรถอ่ะ อ้าวเนี่ยไล่น้ำมันแล้วน้องพจน์ ไปไหน
ปั๊มอยู่แบบนี้
ฮะ
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
อ๋อแสดงว่าหมออีแตนผมมันหลวมตัวพี่ไผ่ ไอ้เต็ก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 เนี่ย สรุปมาถูกช่างไหมเนี่ยช่างไฟหรือช่างยนต์กันแน่เนี่ย <laughs> แสดงว่าใจจริงอยากเรียนช่างไฟช่างยนต์ตัวเนี่ย
ไม่จบช่างยนต์มาสมัครช่างไฟมาแต่ว่า
เออได้
มาดูครับพี่ไผ่
มันลงคันพอดีอ่ะ เออลงคันเลยลูก
ได้ไม่ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้ถุง
มันได้เนี่ย
ไปเลย ต้องใส่ของมันถุง เออ เดี๋ยวเรา ถุงยิงถุงยิง เอาของมันใส่
เอาออกรถพี่ไผ่
ใส่ถอนี่ใส่ถอนี่กับพ่อนี่ ถ้าไอ้ถอที่เป็นข้อบานนั้นมาได้เลย
ไม่คอบานไม่มีไง คอบานแตก คอบานแตกตัวนั้นน่ะ
นี่ลงคันพอดีเลย
ดูครับดูพี่ไผ่ก่อน โอ้ มันเล็กใช่ไหม เล็กเกิน ตัวนี้ได้ไหมพี่ไผ่ โอ้ท่าได้เลยพี่
กล้องตุ้นๆนึงกัน ดี ดีเลย
เอาแล้วเอาตัวนี้ รุ่นหนึ่งแก้ตัวไหนทีนี้
เอาไปคืนแล้วไปเดียว
ขึ้นเออเราต้องกำลังจักอะไรอ่ะ
นี่ตัดมาเลย
เปิดเลย
กำลังจักอะไรว่าเดี๋ยวนี้ดิ
นี่แล้วเว้ย ไม่ใช่ไง
ได้หัวมันเป็นลุงมันแบบซื้อวะ
มันเหล็ก เหมือนกันเลยเว้ย
แล้วมันจะลากไปไปเนี่ย ทำไมหัวมีหลายขนาดวะไอ
นี่จะเป็น
หัวแบตอะ
ตอบหน่อยครับพี่พอดีว่าถ่ายคลิปครับ ตอบหน่อยครับพี่พอดีว่าถ่ายคลิป
ก็เหมือนเดิมเท่ากัน
เท่ากันอ๋อ
ไม่ต้องการเจียมันเลยว่ากันเจียมันกัน
นี่เป็นได้เว้ยได้เว้ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโอ้โห
แบบนี้นี่เอง
เอาแล้วครับพี่ไผ่อะไรนะช่างเล่
นี่ใช่ครับนี่
อะไร พี่ไผ่อะไรพี่ท่อน้ำซิ่งอะไรนะ
ไผ่ท่อน้ำ
อ๋อ
สี
นครศรีพัทลุงโอเค อ้าว เอา โอ้ของแท้ครับมาเนี่ย โอ้ พี่ไผ่ท่อซิ่งโอ้ย จัดให้แล้วพี่น้อง มาดู
เครื่องหนึ่งชั่วโมงเลย
โอ้ยโอ้ โอ้
ได้ครับจะได้
โอ้พังหมดเลยคนนี้
เอาสูบยาวไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคันพังเลยเนี่ย ถอดป้ายออกเลยพี่ไผ่สูบไปรถ โอ้ พังพังพังเดี๋ยวถอดอยู่ พี่ไผ่ พี่ไผ่ พี่ไผ่แบบสูบตรงไปได้เลยไหม
นั่นเนี่ยคุณบอกไม่ย่อยนะ จะเสร็จเองนะ
โอ้ ของแท้เลยเนี่ยทางไฟมันเป็นทางยนต์เนี่ย เฮ็ดได้ทุกสถานการณ์เลยเนี่ยโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาอีกเด็ด อีกเด็ดอีกเด็ด
ข้างหน้าไม่มีก้อนหินนี่อ่ะ ซีนี่ก้อนหิน ตั้งแต่นี้เลย
ไปอีก เอาอีกนิดนึง โอ้ โอเค ได้แล้วครับ ได้เลย พี่ไผ่ สปีดเต็มที่หน่อยพี่ โอเค
บุรี บุรี เมียตาย
ไม่มี ไม่มีคลิป ไม่เอา ไม่เอา เอาแล้วบัดเนี่ย ลองสักชั่วโมงหนึ่ง โอ้ ติดง่ายเลยนะ โอ้ โอ้ ลุ้นกันเต็มครับ ลุ้นกันเต็ม โอ้ เอาแล้ว โอ้ มาเลยเนี่ย ฮะ โอ้ ผ่านเลยพี่ไผ่รูปเนี่ย น้ำมันเต็มถังอยู่ได้กี่ชั่วโมงเนี่ย ประมาณกี่ชั่วโมง ลูกน้องกู จะพูดโหดตัวเนี่ย พี่ไผ่ ขอแบบจวดๆ ก่อน จวดๆ จวดๆ ขอแบบจวดๆ เอาแล้ว มาเลย โอ้ ผ่านจริงแล้ว ร้อยแรกเนี่ย โอ้ ผ่าน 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 โอ้ พี่ไผ่ท่อน้ำซิ่ง โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับ โอ้ โอเคครับ โอ้ แรง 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 เดี๋ยวเจอกันคืนนี้แห้งแน่นอน นี่ครับ โอ้โห แรง แรง ช่างไฟเด้อ ช่างไฟเด้อนี่ แม่ลองสองรอบแล้วเนี่ย โอเคครับ โอเค โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ช่างไผ่ท่อน้ำซิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่กดเลยก็ วันนี้ช่างไฟนะครับ มาทำเป็นช่างยนต์ให้นะครับ โอ้โห ไม่ใช่ว่าจะเก่งแต่ไฟอย่างเดียว ช่างยนต์ก็ทำได้ครับผม สุดจัดปลัดบอก สวัสดีครับ